อะไรนะฮะ ใบเดียวกับเราก็ได้ ใช่หรือเปล่า
คุณมีใบไหนโชว์หน่อยค่ะใบอุ๊ยมีหลายใบขอโทษด้วยค่ะมีหลายใบกำลังไลฟ์อยู่ด้วย
มีหลายใบแต่ไม่หลายใจพอนะ เห็นป่ะ
หลายใจหรือเปล่าคะไม่มี
ใจหรือเปล่า
ไม่มี
หลายใจหรือเปล่า เธอหลายใจ
เธอไหนคะเธอไหนคะ เธอเอ้ยเธอไม่มีนู้นบางทีไปนู้นค่ะข้างหลังค่ะนู้น
เธอหลายใจหรือเปล่า
เธอหรือเปล่า
เธอขยิบตาหรือเปล่าเธอหลายใจหรือเปล่า
เธอหลายใจหรือเปล่า
อันนี้เชิญบนเวทีได้ไหมฮะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
มาดู โอเคโอเค
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันอ่ะตรงนี้ตรงนี้มาอ่ะผมขอดูตัวอย่างหนึ่งรอบร้องด้วยได้ไหมช่วยกันร้องได้ไหม หรือว่าเขามีจังหวะ
มีจังหวะ
มีจังหวะ
ยังไง
ยังไงฮะมีจังหวะไงฮะ
ทุกคน
มาลองดู one two three
อ่ะช่วยลงจังหวะเดียวกันนิดนึงค่ะ ขออีกรอบค่ะหนึ่ง
สองสาม โอเคเอาอันนี้
นี่ไงนี่ไง พร้อมคุณพร้อมไหมคะ
ครับผม
ทุกคนต้องให้จังหวะนะคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ
พร้อมคุณพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามมา
ได้
ยังไง
พอเราเน้นโตเดี๋ยวมันเน้นโตไม่ได้ มันต้องเร็วหน่อย
ได้โอเค
หรือเรามีจังหวะอะไรแบบ มีเพลงแบบ เป็น โอ้อันนี้เหรอ
มาแล้ว ได้ไหม พร้อม
โอเคฮะ
มาละ
แล้วเขาเต้นกันยังไงนะ โอเคลองดูแล้วกัน
โอเคถ้าพร้อมแล้วอ่ะ music มา
ผมว่าเขาเพลงเขาดีนะถ้าเต้นเขาดีนะแต่ผมเหมือนแบบ
แต่เมื่อกี้ก็โอเคไหมโอเคไหมคะ
ได้เหรอ
แต่เห็นทันไหมคะ
เดี๋ยวผม ไม่ทัน
ไม่ทันค่ะขอโทษด้วยขออีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเราเปลี่ยนจาก
เปลี่ยนเป็นท่านที่สองเลยดีกว่า
เดนโต้เป็นทัชดาวได้ไหม
ได้ไหม
ดีกว่าไหม
ได้ไหม คุณช่วยใครโปรโมทอะไรบ้างคะ
อ๋ออะไรนะครับ
คุณช่วยใครโปรโมทอะไรบ้างคะแปลกๆ
ก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน
ก็จริงอันนี้เห็นด้วยเลยนี่คือดีเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วทัชดาวพร้อม
ทัชดาว
โอเคพร้อมค่ะป่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหม ถ้าตอบว่าใช่
ก็ไม่เป็นไรค่ะได้
มา
ไป
ผมเต้นทัชดาวแบบเจนโต้ก็ได้ครับ มาเลยฮะ
โอเค
เธอฉันรู้สึกเหมือนทัชดาว ว่าขึ้นไปบนฟ้าฉันเธอนั่งนับดาวชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา ก็ มี ออก ทัชดาวมองขึ้นไปบนฟ้าฉันชวนเธอนั่งนับดาวชอบที่ไม่ต้องสงสัย เรื่องของเรา No you got me oh love me yeah. ประมาณนี้แล้วกันคือต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ซ้อม
แต่ถือว่าทำได้ดีไหมคะ
เราไม่ได้ซ้อมแต่ถ้าอยากเห็นท่าเต็มๆไปดูได้ที่ TikTok
เอ้ย
Boss CKM
โอ้โห เป็นไงจ๊ะ
หยุด
อ่ะ
อ่า อะไรนะ ฮะ ให้ระวังอะไรระวัง <laughs> ระวังหัวเข่า เป็นห่วงสุขภาพนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาหาวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ เดอะมอลล์งามวงศ์วานด้วยนะครับผมที่ให้พื้นที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมการอบอุ่นกันแบบนี้นะครับขอบคุณ DEVY ครับขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณ คนที่น่ารัก ที่มาหาอะไรนะ ได้ดี ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทำไมอ่ะใกล้ไม่ได้หรอ ครับ ใกล้ไปเหรอ ขอบคุณนะฮะผม วันนี้เหนื่อยไหม เย้วันนี้ก็มาไม่เหนื่อยครับผมวันนี้ <laughs> ไม่เหนื่อย นี่หล่อมากขอบคุณนะครับอะไรนะฮะ ปวดท้องใช่ไหม ปวด หิว ไม่ปวดได้ปวดนะหิว อยากกินอะไรหรอ กินกับเรากินกับเธอได้ด้วยหรอ กินกับพี่ได้ไหมครับ กินกับมัมมี่ได้ไหมครับ กินกับอะไรนะพี่สาวกินกับพี่สาวได้ไหมครับ กินกับเธอได้ปะ นี่ขอบคุณทุกคนนะครับ อะไรนะครับ ได้ดี ไหว เชียงใหม่เชียงใหม่กินอะไรดีใครไปเชียงใหม่บ้างครับ เชียงใหม่ไหมไปเชียงใหม่ กดอะไรอ่ะ ไปครับ ไปนะ กดบัตรทันเปล่ากดทาน อยากกินน้ำพริกหนุ่มชัยกมลเหรอเฮ้ยน้ำพริกหนุ่ม เอางี้ดีกว่าบ้านผมทำน้ำพริกอ่องอร่อยนะเคยกินน้ำพริกอ่องป่ะคือคุณแม่ผมอะทำ อาหารเหนืออร่อยจอผักกาดน้ำพริกอ่อง อะไรอีกอะข้าวกันจีนก็ทำได้อุ้ยข้าวกันจีนบ้านผมทำอร่อยนะ เธอมากินข้าวบ้านเราเปล่า เธอมากินข้าวฝีมือแม่เราเปล่า จริงเหรอ อะไรนะ ฮะอะไรนะ <laughs> ทำข้าวกันจีนอะทำไม่เป็นแต่ว่าที่บ้านทำเป็นแต่คือมันจะเป็นข้าวที่เอามันแบบใส่เลือดแล้วก็มีหมูแบบหมูสับอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมอร่อยดีกินกับ กระเทียมเจียว จีนส้มอุ้ยจีนส้มเนี่ยหิวแล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของกินนะเฮ้ยแต่ผม คือถ้าอาหารเนี่ยผมทำไม่เป็นผมทำเป็นแต่อาหาร ชูชี หอยลายผัดพริกเผาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเมนูแบบแปลกๆหน่อยนะผมทำแบบมุ้ยทำอร่อยมากจริงอยาก ให้ทุกคนได้ลองทานฝีมือผมดูนะฮะ หิวเลยอะหิวข้าวเหรอ <laughs> อ๋ออ๋อหิว หิวหิวข้าวหิวข้าวใช่ไหมหิวข้าวใช่ไหมครับ อืมครับ คือหนึ่งได้กินกะเพรากุนเชียงยัง เขาคิวศูนย์เหรอ ผมว่าผมจะทำให้คนที่ผมรักกินก่อนนะอืม ไม่ชอบเสียงตัวเองเสียงตัวเองเป็นอะไรเมื่อกี้ เสียงตัวเองแปลกๆนะเมื่อกี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมขออนุญาต นั่งๆยืนๆแล้วกันนะครับผมเกรงใจเหลือเกินขอโทษด้วยนะฮะเพราะทุกคนนั่งอยู่เนี่ยเหมือนแบบ เรายืนสูงไปเนาะ โอเคโอเคยืนเลยฮะ ขอทัดดาว เธอก็เธอ ดาวอ้าวเขาชัดดาวไม่ผมแล้ว ครับผมก็ ให้เต้นเหรอจริงๆผมต้องให้เพื่อนผมสอนแล้วแหละว่า ทัชดาวมันทัชยังไง เพื่อนอะไรนะครับ เพื่อนสอนแล้วแต่ยังเต้นไม่ได้ต้องสอนบ่อยๆถึงจะจำ <laughs> ใช่ครับ อะไรนะฮะ จะมาทัชดาวที่ห้องเลยเหรอ ระวังนะ ระวังนะระวังโดน shutdown นะ เฮ้ยผมเนี่ยจะโดน shutdown นะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะผมขอบคุณมากๆวันนี้เหนื่อยกันไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับ ชั้นสองสวัสดีด้วยนะครับเหนื่อยไหมฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเหนื่อยไหมเมื่อยไหมวันนี้เมื่อยไหม จริงเหรอไม่เมื่อยใช่ไหมอะไรนะขาเหล็ก จริงเหรอครับ ยืนเก่ง ยืนหนึ่ง ยืนคนเดียวอ๋อยืนหนึ่งเพราะว่ายืนคนเดียว นะครับผม ถ่ายรูปไหมวันนี้ถ่ายรูปไหม อยากได้ท่าไหนครับ รอรออ๋อรอรอเหรอ ไม่เหนื่อยครับ อะไรนะโตเป็นหนุ่มแล้ว โอ้ย ผมเพิ่งโกนหนวดมาเมื่อเช้าเองนะ ลบออกหมดยัง มีคนถามว่าหนวดไอ้หนวดฮาโลวีนลบออกหมดยัง ผมจะบอกว่าผมลบออกหมดแล้ว อันนี้คือ <laughs> หมดแล้วสิครับ ติดนานไหมก็จริง ๆ แต่งตัวประมาณ 3 ชั่วโมง ถ่ายประมาณ 20 นาที จัดพ็อปกี่นาที จัดพ็อปก็อีกเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับผม อ๋อมีคนดูทูบ ล้างออก2 วัน จริงวันแรก ไปฟิตเนสใส่เสื้อขาวไป พี่เทรนเนอร์ถามว่า ป๊อไปทำอะไรมา เขาเห็นแบบเป็นเงาเงาเป็นรอยสักเนาะแล้วเขาไม่รู้ ว่าเราแต่งตัว อ๋อผมไปสักมาครับผม เฮ้ย ไปสักมาตอนไหน อ๋อสักมาเมื่อวานครับฮาโลวีน เราก็เลยเปิดโชว์เขาไอ้นี่ หนุมานอยู่ฝั่งขวา เข้าตับนี่อีกแล้วไม่เล่นนะ ไม่เล่น แขนขวาสักอะไรนะ ไปเรื่อย มุกนี้ตับนี้ไม่ได้เตรียมมานะ ครับผมจ๋า อ๋อกุมารทองที่บ้านมอลลี่ใช่ไหม ครับผมเป็นแบบ สมัยใหม่หน่อย ก็จะมีมอลลี่ ข้าวสารเป็นแบบข้าวไรซ์เบอร์ซี่ <laughs> ไปเรื่อยแล้ว ฮะเดี๋ยวไม่เทรนเดี๋ยวไม่เทรนอะไรนะครับ แกงอ๋อแมวธนูไทเกอร์ไทเกอร์ ไทเกอร์ไทเกอร์น่ารักเหรอครับใช่ไหมอ๋อแล้วบอสไม่น่ารักเหรอ อะไรนะครับ ฮาโลวีนทำไมไม่แต่งตัวให้ไทเกอร์ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแต่งให้ไทเกอร์เป็นตัวอะไรดีอ่ะ กุมารทองโหอย่าว่าแต่ใส่เครื่องกุมารทองให้เลย คือต้องบอกว่าแมวมันจะแต่งตัวยากนิดนึงเพราะว่าเขาจะชอบแบบ ตัวเหลวอะใช่ กุมารทอง ผีกุหลาบ ผีกุหลาบเนี่ย มาใกล้ๆนี่นะ เสกแมวเข้าไปกัดเลย เออ อะไรนะครับ ขอแมวหน่อยอ้าวแมว ให้อ้อนด้วยเหรอครับ แมว คล้องแมวยังไงให้น่ารัก อ้าว แมวยักษ์
มีเจ้าของยังแมวตัวนี้
อะไรนะครับ แมวงอนทำไง จริงแมวงอนทำอย่างนี้จริงนะเวลาไทเกอร์งอนอะ เมียว เวลาบอสงอนเหรอครับ งอนคูณ10แมวชอบตีกันเหรอ ก็ตีแมวกลับใช่ไหม <laughs> หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นถ้าแมวชอบตีกับเราใช่ไหมแล้วก็ เออเล่นกับมัน ให้ขนมแมวเลียมัน ใช่หรือว่าให้ของอร่อยแมวก็ได้นะครับ อะไรนะฮะ ถ้าบอสงอนต้องทำยังไง อืม ทำตัวน่ารักน่ารักละกัน อะไรนะครับ ดุเหรอ ดุแบบไหนดีให้ดุเหรอครับ ผมดุไม่ค่อยเป็นนะดิ ผมจะดุแค่บางคนไง จะให้ดุแบบดุพร่ำเพรื่อมันก็ไม่ได้แมว ไม่ดุแบบดุดุแบบดุดุดุจริงจังนะอันเมื่อกี้เล่นๆนะ ดุเขากลัวไหมเขากลัวนะ แมวครับแมวดุเราดุแมวแมวก็ต้องกลัว ใช่ ฮะ แมวชื่อไทเกอร์ ไทเกอร์ อ๋ออ๋อน้องโนอึลเหรอฮะ อ๋อ อ๋อแมวไงแมวแมวแมว มันพี่เหรออ๋อพี่โนอึลอืม เจี๊ยบเจี๊ยบเหรอครับ อุ้ยเจี๊ยบเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ฝั่งนี้เลยเหรอครับ จ่าออน ครับตะคริวกินแล้วล่าสุดได้ยิน นะครับผมครับ ให้ฟังเพลงใหม่เมื่อไหร่ครับใช่ไหมจริงๆคือ พูดถึงงาน fansign เอาละกันว่าเจ้าก็มีในอัลบั้มเนาะใน EP ก็จะมีแบบ new single อีกเพลงหนึ่งเหมือนกันเป็นเพลงภาษาจีนอยู่ในนั้นด้วย นะครับผม โปรโมทหน่อยจริงมีหลายอย่างที่โปรโมทเลยอะเร็วๆนี้เราจะได้ติดตามอะไรที่ อาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงด้วยนะครับผมในเดือนนี้แหละในเดือนนี้แหละคิดว่าเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศออกมานะครับ อะไรนะจ๊ะ ถอดเสื้อคลุมแป๊บนึงได้ไหม ก็เสื้อยืดปกตินะฮะวันนี้ไม่ได้แบบ ร้อนไหม ร้อนครับร้อนไหมอ่ะเราเป็นห่วงพวกเธอจังเลยอ่ะเรากลัวเธอร้อนอ่ะ เราจริงๆนะเราเป็นห่วงนะบางคนมาตั้งแต่เช้าเนาะเราก็อยากจะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะอะไรนะครับ อะไรนะ ร้อนอ๋อร้อน หมายถึงว่าถอดเสื้อให้พี่เขาเลยใช่ไหม อ๋อ เอาจริงใช่ไหมครับCF เลยเหรอเสื้อตัวนี้ครับผม <laughs> หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณ ทางด้านขวาทางด้านซ้ายทางด้านบนนะครับก็ยังอยู่เนาะน้องๆสวัสดีน้องๆด้วยนะครับผมสวัสดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีชั้น3ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันที่9จะได้เจอกันไหม อ่ะไม่บอกหรอกจะได้เจอไหมอ่ะ เราไม่บอกหรอกว่าเราไปกี่โมง ไปสิครับไปเชียงใหม่อะไรนะฮะ อ๋อถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกันไหมทุกคน เนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ถ่าย ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายโอเคบ๊ายบายครับผมไม่ถ่ายอ๋อหยอกหยอกหยอกถ่ายสิถ่าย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 ก่อนถ่ายรูปกัน